สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ ปรัชญาการใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าคินสึงหิ คำว่าคินสึงหิเป็นศิลปะการซ่อมเครื่องปั้นดินเผา ที่แตกหรือบิ่นโดยใช้ยางไม้ผสมกับทองเงินหรือทองแดง เมื่อซ่อมเสร็จแล้วรอยแตกจะไม่ถูกปกปิด แต่กลับกลายเป็นลวดลายงดงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในคินสึงหิก็คือ ความไม่สมบูรณ์ก็มีคุณค่าในตัวมันเอง และบาดแผลหรือร่องรอยในชีวิต สามารถเปลี่ยนเป็นความงามได้ ลองนึกถึงถ้วยชาที่แตก ถ้าเป็นในบางวัฒนธรรม เราอาจทิ้งไปแล้วซื้อใหม่ แต่สำหรับคนญี่ปุ่น การซ่อมถ้วยนั้นด้วยคินสึงหิ คือการให้ชีวิตใหม่กับถ้วยใบนั้น และทำให้มันมีเรื่องราวมากกว่าเดิม ในชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ทุกคนล้วนมีบาดแผลมีความผิดพลาด บางครั้งเราอาจเสียใจรู้สึกด้อยค่า แต่ถ้าเรามองด้วยสายตาแบบคินสึงหิ เราจะเห็นว่ารอยแผลเหล่านั้น คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นตัวเราในวันนี้ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น คนที่เคยล้มเหลวในงาน อาจเรียนรู้วิธีใหม่ที่ดีกว่า คนที่เคยผิดหวังในความรัก อาจเข้าใจคุณค่าของความสัมพันธ์มากขึ้น หรือคนที่เคยผ่านช่วงเวลายากลำบาก ก็อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ คินสึงหิจึงไม่ใช่เพียงการซ่อมถ้วยชาม แต่คือการมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์ และยอมรับว่ารอยแผลคือประวัติศาสตร์ ที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ถ้าเรานำปรัชญานี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะไม่รีบปฏิเสธความล้มเหลว แต่เราจะเรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโต แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงผิดพลาด เราอาจถามว่า ฉันได้อะไรจากประสบการณ์นี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้วยที่ซ่อมด้วยคินสึงหิ มักจะมีค่ามากกว่าถ้วยที่ยังสมบูรณ์ เพราะมันไม่เพียงแต่เป็นภาชนะ แต่มันมีเรื่องราวมีเอกลักษณ์ และมีความงามที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับ รอยแผลทำให้เราแตกต่าง และทำให้เราเป็นมนุษย์ที่มีความหมายมากขึ้น ดังนั้นครั้งหน้า ที่คุณเจอกับปัญหา หรือรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ลองนึกถึงคินสึงหิ เพราะบางทีบาดแผลนั้น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณงดงามยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณที่ฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตามช่อง Takeshi Sensei เพื่อเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ครับ